สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า วันนี้น้อยกับลุงป๊อปพามาเที่ยวทะเลสาบ ไม่ใช่ทะเลสาบเขื่อนจ้ะมันเขื่อน <laughs> พูดผิดพูดถูกเป็นเขื่อนเนาะ เขื่อนเล็กๆก็จ้ะเขาไว้สำหรับตกปลาอากาศดีก็เลยขับรถมาเที่ยวกัน แดดร้อนนะจ้ะนี่ขนาดตอนเช้าแดดแก่มากเลยวันนี้อากาศร้อนเหมือนเมืองไทยบ้านเราแสงมันย้อนแสงอะเนาะภาพไม่ค่อยสวยเดี๋ยวดูวิวดีกว่า อย่ามาดูหน้าเหี่ยวๆสองคนนี่เลยสองเท่า
Okay. Gnats are getting bad. A little breeze.
เดี๋ยวถ่ายวิวสวยๆให้ดูนะจ๊ะ หมาหน้าสดๆเลยนะจ๊ะ เหมือนดอกไม้จริง จ้ะลุงป๊อปยืนอ่าน จ้ะเขาจะมี โอ้นี่ข้อมูลเขาอยู่นี่จ้ะ จ้ะข้อมูลเขาอยู่นี่ ที่ตกปลานี่เอง เห็นไหม It is the name right ใน
Dam.
Grove Lake
Lost Grove, yes.
Is name อ๋อ 13 รอก็
So that's a big dam.
อื
See over there, the rocks? That's a dam.
อหือ และ dam
A dam.
Dam เนี่ยฝรั่ง
And then this all filled, took.
อย่าเขื่อนนี่เลยจ้ะก็มันเป็น เขื่อน
So here's it shows they were building it, the dam.
อือฮึ Yeah อ๋อ who did building dam
Yeah, so that's the dam over there. I'll show you when we leave the other side.
อือฮึ จ้ะเขาสร้างเขื่อนไว้เป็นที่ตกปลา It free right? No pay money for fish.
Oh, I guess not.
Free.
You have to buy a fishing license if you want to feed.
อ๋อ When you want to pick come back house you have to buy for this fish.
You want you have to buy a fishing license.
อ๋อ fish อ๋อ
But it looks like there's no.
จัด buy fishing license เออ
It looks like there's no fee
คือเราต้องซื้อ
to use your boat. Some places do
อือฮะ
charge you to
จ้ะ คือ
use the boat ramp, but looks like they don't here.
อือฮึคือเราต้องซื้อ ไอเขาเรียกใบอนุญาตตก ปลาแล้วก็มาตกได้จ้ะไม่ยากหรอก
Pretty lake. Pretty big too. And I saw there's cars over there. I don't know if there's another boat ramp over there.
Yeah นั่น You have been before?
No, I've never been here.
Yeah.
Seen it, drove by many times.
The first time?
First time.
โอ้ลุงป๊อปออกมาครั้งแรกอะจ้ะแกไม่เคยมาเลย
Yes, very beautiful. Should we walk this to see where this goes?
Beautiful. Yeah. จ้ะลุงป๊อปพาเที่ยวอันนี้ <laughs> พาเที่ยวเขื่อนเขื่อนใกล้บ้าน อยากเก็บดอกอันนี้จังเลยจ้ะแต่ว่า ไม่มีเวลาเดี๋ยวน้อยกลับไปนี่ก็ต้องไปทำงานก็เลย ไม่มีเวลาทำอะไรมันแล้วแหละเดี๋ยวค่อยโอกาสหน้าเนาะมีเวลาเยอะๆยังไม่ค่อยบานด้วยแหละ นี่ก็จะมีป้าย ตอนเขาสร้างหรือเปล่าเนี่ยอ๋อตอนเขาสร้างนั่นเลย นี่จ้ะดอก clover what you call อันนี้ clover
Clover.
ดอก clover clover เนี่ยมันมีสีม่วง คล้ายๆดอก
Like I say, we have clover in our yard, but it's not as big.
ยา
This is
นี่จ้ะเหมือนดอก ไอ้นั้นบ้านเรานั่นจ้ะดอกอะไรนะ ดอกบานไม่รู้โรยที่เขาจัดพุ่มแจกันนะจ้ะสีม่วงมันมีสีม่วงสีขาว อันนี้เห็นดูจากช่องน้องทยาเขาอะจ้ะเขาบอกมันมีประโยชน์อยู่จ้ะน้องเห็นพี่ <laughs> เห็นน้องชยาจูลี่อะไรเนี่ยที่เขาเก็บผักป่าเนี่ยเขาเก็บกันอยู่ ใช่อันนี้เลยจ้ะดูไม่ยากหรอกมันมีเอกลักษณ์อยู่โอ้เยอะเลยจ้ะ โอ้ย งามมันดอกไม้เลยจ้ะ เก็บไปทำยาดีไหมเนี่ยเพม เนี่ยเก็บไปทำยาดีไหมจ๊ะ สวยสวยสวย จ้ะ จ้ะงามมากเลยมันจะมีทางเดินลงไป จ้ะธรรมชาติดีมากเลยมีทางเดินลงไป ข้างๆก็มีดอกบานไม่รู้โรย <laughs> ดอก clover น้อยก็ตั้งชื่อมันใหม่เป็นบานไม่รู้โรยบ้านเรานี่เลยจ้ะ จ้ะน้อยเตี้ยมันยอดหญ้ามันบังเห็นไหมถ้าลุงป๊อปถ่ายน่าจะได้ภาพสูงๆ
<laughs> We can go down further. <laughs>
<laughs>
Many people do what's called catch and release.
อือฮึ
Fishing, people fishing,
อือฮึ
they catch something.
อือฮึ
First off, it's got to be so largemouth bass got to be 18 inches to keep.
อือฮึ
But most people just catch them and then release them.
อือฮึ
They just want to fish for the fun of it.
Yeah.
They don't want it for the food.
อือฮึ
Some people keep it for the food, but most people catch and release.
Yeah. อือฮึ เขาลุงป๊อปก็บอกว่าส่วนมากคนตกเพื่อความนี่จ้ะเขาตกแล้วเขาก็ปล่อยเขาไม่เอาไปกินหรอกประมาณว่าทำเพื่อความบันเทิงความสนุกเป็นงานเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นกีฬาประเภทหนึ่งไงจ้ะเขาไม่กินกันหรอก ฝรั่งไม่ชอบกินของขนาดตกปลาได้ยังไม่กินเนาะ ของป่าของเปิดเขาไม่หากินกันหรอกจ้ะส่วนใหญ่นะส่วนน้อยก็มีอยู่จ้ะ นี่จ้ะ วิวสวยมากเลยน้ำใสใสอันนี้เป็นที่เขาเอาเรือไปลงอะจ้ะ เขาจะลงเรือตกปลากัน เพียบเลย จ้ะ มี อากาศก็ดีวันนี้นานๆจะมีอากาศดีแบบนี้สักครั้งเลยจ้ะ ยากมากเลย อยากตกปลากับเขาบ้างเนาะเนี่ยเห็นไหม ฝั่งนู้นก็มีรถเป็นเหมือนลานจอดรถมองไปไกลๆอะจ้ะเหมือนให้คนเห็นไหมเนี่ยฝั่งนู้นก็มีรถ ที่จอดรถอีกฝั่งหนึ่งให้คนมาตกมันน่าจะเป็นเหมือนแม่น้ำนี่ละมั้งนี่ อ้าว
Beautiful out here. New lake.
Beautiful out here honey.
สวัสดีครับ
<laughs> ลุงป๊อปพามาเที่ยวจ้ะ
No water skiing. Sure. Yes. Can't go that fast.
นี่จ้ะกลับกันแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ รอบๆให้ดูนะจ๊ะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศชนบทแถวๆนี้ให้ดู จ้ะแถวนี้ก็เป็นใกล้ๆเขื่อนแหละจ้ะ นะเป็นทุ่งข้าวโพด เพิ่งจะปลูกจ้ะเขาปลูกแล้วแหละแต่ยังเป็นต้นเล็กๆมองไปก็ไม่ค่อยเห็นเห็นแต่ดิน นี่จ้ะไอเนี่ยเขาเรียกไซโลไซโล SILO มั้งป๊อบบอกเขาไว้ทำให้ข้าวโพดมันแห้งอะจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะก็มีน่าจะเป็นไซโลเหมือนกันนี่แหละ ลุงบ๊อบแกก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษน้อยก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกจ้ะพอแต่รู้แค่ว่าเขาทำให้ข้าวโพดมันแห้งอะจ้ะเขาเรียกไซโล จะมีเยอะเลยจ้ะน้อยเห็นอยู่เต็มเลยตาม ไร่อย่างนี้แหละจ้ะ จ้ะถนนเส้นนี้สวยเขาเพิ่งทำเสร็จยังใหม่อยู่เลย วันนี้อากาศดีมากเลยจ้ะ จะเห็นไหมคนเขาออกปั่นจักรยานกัน ข้าวโพดจ้ะ กำลังจะขึ้นเต็มเลยเห็นไหมย้อนแสงฝั่งนี้ย้อนแสง นี่ค่อยดีหน่อยไม่ค่อยย้อนแสง พื้นดินที่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะสูงๆต่ำๆตลอดเลยจ้ะเป็น curve เป็น มันเนี่ยที่สูงที่ต่ำ สวยดีนะจ๊ะเวลาแบบมันโล่งๆเนี่ยมันจะมองแบบเป็น curve ๆเนาะเนี่ยเห็นไหม ข้าวโพดเพิ่งจะงอกจ้ะมองไม่ค่อยเห็นได้3ใบ4ใบเองจ้ะ ลองข้าวโพดเขียวๆน่าจะสวยกว่านี้เนาะ จะเริ่มเข้าตัวเมืองตัวบ้านแล้วเริ่มมีบ้านเยอะแล้ว แล้วแถวนี้ก็บ้านใหม่ทั้งนั้นเลยกำลังสร้างเห็นไหมสวยอ่ะ จ้ะหลังไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังน่าอยู่เนาะเนี่ย จ้ะบ้านสร้างใหม่ นี่มันจะอยู่แถวชานเมืองเลยจ้ะน่าอยู่มากเลย เป็นหมู่บ้านใหม่
Well, people on the bike path.
อย่า จ้ะ เป็นหมู่บ้านตั้งใหม่ ตรงนี้น่าจะเก่าแล้วแหละ <laughs> เมื่อกี้เนี่ยยังใหม่อยู่ นี่เลยจ้ะบรรยากาศแถวที่อยู่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้ะวันไหนอากาศดีก็จะขับรถออกมากันบ้างก็ไม่บ่อยเท่าไรหรอกจ้ะ แล้วก็มีโอกาสเก็บวิดีโอมาให้ดูเนาะ วันนี้ก็คงต้องลากันแค่นี้แหละจะถึงบ้านแล้ว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า